นี่ประมาณเบอร์นี้เห็นปะโอ้
Onshuka itaca onshakata.
สวัสดีค่ะปาปานะคะค่ะวันนี้เราจะมาทำสกุชชี่ LOL จะนุ่ม slow และจะสวยหรือเปล่านั้นนะ เพราะวันนี้เราจะใช้ฟองน้ำแบบนี้กันเลยนะ คนละครึ่งเสี้ยวพอเนาะแล้วก็ทำลูกเท่านี้พอเพราะว่าปริมาณฟองน้ำเรามีจำกัดค่ะ ถ้ายังไงเราไปแล้วทำกันเลย ก่อนแรกนะให้เราตัดให้เขาเป็นกลมๆค่ะ หาอะไรมาวงกลมไหมโอเค อันนี้พอดีเลย โดยไม่ได้นัดหมาย ลองชามนี้สิ ชามนี้จะใหญ่ไปปะ นี่ใหญ่ไปอ่ะเราหาชามจานอะไรก็ได้นะคะ มาทาบเขาค่ะ ให้เป็นกลมๆแบบนี้ เราเอาดินสอวาดแล้วก็เตอร์ตัดได้เลยค่ะ พอเราได้แบบนี้เนาะเราไม่ต้องตัดเขาให้เรียบมากนะคะ ตรงนี้เพราะว่าเดี๋ยวเราจะเข้า detail คือทำเป็นคล้ายๆซาลาเปานะคะ ก็คือมันจะต้องเป็นกลมให้ได้ค่ะ ตัดยังไงก็ได้ให้กลมโดยการเล็มนะคะ อันนี้จะเล็มเข้าไปอีกนะคะ เล็มเข้าไปชั้นที่1ค่ะ เล็มเข้าไปแบบ 45 องศานะคะ เล็มเข้าไปแบบนี้ นี่ค่ะ ประมาณเบอร์นี้เราต้องเก็บความสูงของตรงนี้ไว้นะ เรายังไม่เอาออกนะ ความสูง แล้วก็มาเล็มอีกฝั่งหนึ่งค่ะ จะได้เป็นจานบินแบบนี้เลยนะคะ นี่นะคะเราทำได้แล้วเนาะมันก็ไม่ค่อยกลมเท่าไหร่นะคะ นี่เป้าพาก็ลองเอาอันนี้แปะดูแล้วนะคะกาวสองหน้าเนาะแปะลงไปเลย ให้เขากลมมากยิ่งขึ้น ถ้าเป็นอันใหญ่ก็จะแปะง่ายขึ้นนะคะ คือถ้าตรงไหนที่มันไม่เนียนอะเราใช้กาวสองหน้าแบบนี้แปะมันจะยิ่งทำให้เนียนมากยิ่งขึ้นนะคะ กดลงไปนะคะ ให้เขาลีๆหน่อย ก็ให้อีกอันนึงเท้ากันค่ะ แบบว่าเขาเรียกว่าอะไรอะทับติดกันเลยนะ มันจะได้แกะง่ายๆค่ะ ให้เขาเกยกันนิดนึง นี่ค่ะ พอเราได้แบบนี้แล้วนะคะ ให้เราใช้กระดาษเช็ดชู่นะคะ วางลงไปเลยตึงๆนะคะ แล้วก็ใส่เข้ามาค่ะ ประมาณนี้เนาะ คุมให้หมดเลย ห่อของขวัญเลยค่ะ นี่ค่ะ ตรงไหนที่เกินออกมาเราก็เล็มออกเลยนะคะ ใช้กรรไกรเล็มออกไปได้เลย เพราะว่าเดี๋ยวมันจะไม่สวย นี่ค่ะ เราก็จะได้มาเป็นแบบนี้แล้วนะคะ เราจะทาลูกใหญ่นะ ตรงนี้สีเหลืองค่ะ ลูกเล็กทาสีมิ้นท์นะคะ ทาดาในที่สุดนะคะ LOL ของเราก็แห้งแล้วนะคะเดี๋ยวเราจะมาลงสีกันเลยส่วนตัวนะออกตัวเลยว่าเป็นคนระบายสีอะไรไม่ค่อยสวยหรอกแล้วก็ทำไปตามที่เราเห็นและเข้าใจเนาะก่อนอื่นนะปาพาจะใช้ปากกาเขียนซีดีนะคะวาดลายลงไปก่อนค่ะอย่างเช่นอย่างนี้ใช่ไหมวาดเป็นขอบไปก่อนแล้วก็ค่อยลงรายละเอียด detail โดยการมีสีต่างๆนะคะเริ่มปฏิบัติ ทาดาในที่สุดนะคะสกุชชี่ของเรานะคะ LOL ก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะไม่ค่อยเหมือนแต่ว่าไม่เป็นไร <laughs> ดูนะคะ detail เขานะก็พยายามทำให้เหมือนเนาะมันทำยากมากเลยทำตาตกไปนิดนึงตรงนี้ไม่ได้เขียน detail เพิ่มเติมนะ นี่ตรงนี้เป็นอย่างนี้นะคะแล้วก็ด้านข้างเห็นไหมมีขวดนมคล้ายๆอยู่ อะไรอย่างนี้นะคะส่วนตัวเล็ก แยกไม่ออกเลยไหนเป็นตัวเล็กนี่ตัวเล็ก เวอร์ชัน2ตัวนี้อย่างนี้นะคะข้างในช่องเหมือนกันไม่ได้เขียนลงไปเนาะถ้ายังไงเราจะมาลองบีบกันดูเลยค่ะว่าจะนุ่ม slow ไหมจากอันสีเหลืองกันก่อนเลยนะคะลองกดดูเนาะอันนี้ขอบอกว่าใช้เข็มจิ้มไปแล้วนะคะ นี่ประมาณเบอร์นี้เห็นว่าหู slow หน้าแล้วก็ขึ้นให้เห็นด้วยนะคะ เพราะบางที slow แล้วมันก็ไม่ขึ้นให้เห็นชัดขนาดนี้เห็นปะ โอเคนะ นี่ขึ้นมาเลยคือดีอะดีมากเลยค่ะ นี่บีบตัวหน้า LOL นิดนึง นี่ slow อยู่นะคะ แต่ว่าค่อนข้างที่จะใช้เวลาทำนานเหมือนกันเนาะเพราะว่า detail เขาเยอะเนาะเรามาลองดูตัวสีนี้บ้างสีมิ้นท์นะคะกดเลย นี่ก็ขึ้น slow เหมือนกันนะคะเพราะว่าพี่พาพยายามเจาะให้เขาได้ประมาณเบอร์นี้เนาะถ้าสมมติว่าใกล้ที่มันจะแบบ เนี่ยมันคืนตัวช้าพี่พาก็จะหยุดเจาะละก็จะเจาะประมาณ feel ที่ เราต้องการแค่นั้นค่ะนี่ค่ะเราก็สามารถมีถ้าสมมุติว่าน้องๆไม่อยากลง detail เยอะขนาดนี้เราก็ทำเป็นกลมๆแล้วก็ระบายสีจุดๆค่ะแล้วก็เขียน LOL นะคะจบค่ะเหมือนแล้วนะคะเรียบร้อยแล้วนะคะน้องๆชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะคะแล้วก็กด Subscribe ให้ปาพาด้วยนะคะถ้ายังไงคลิปนี้ปาพาไปแล้วนะคะเจอกันใหม่คลิปหน้าอีกแน่นอนคลิปนี้ไปแล้วค่ะบ๊ายบายจุ๊บจุ๊บ
ラササラリビタビリンラバリタンリンランデンランドワバリパタパリパリパリビリビリビリステンデンランドワバリンナンデンナンデアロワ。